ว้าวสวย
สำหรับตัวผมเองที่ไปคนเดียวมาก็หลายที่ วันนี้เป็นวันสิ้นปี ซึ่งเป็นวันที่แบบว่า เขาต้องไปกับแฟน หรือว่าไปกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
โรงพยาบาล
แต่เผอิญ
แก่งกระจานครับ
แฟนผมกับผมก็อยู่ไกลกันซะเหลือเกิน มันก็มีความจำเป็นที่ต่างคนก็ต่างมีภาระ
ตอนนี้นะครับ เราก็เลี้ยวมาจากทาง โรงพยาบาลนะครับเป็นสามแยกโรงพยาบาลแก่งกระจานนะครับ ก็เลี้ยวขวามาแล้วก็จะเข้ามาที่ ท่าขเมยนะครับแต่ว่าเราไม่ถึงท่าขเมยนะ เราไปตรงที่ หมู่บ้านน้ำซับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนั้นจะสวยไหม
มันก็เป็นความจำเป็นอย่างหนึ่ง ที่เราต่างคนก็เข้าใจกัน
บรรยากาศตอนเข้าป่านี่มันเป็นอะไรที่โคตรชิลนะครับ โคตรชิลอะครับ
บางคน ก็อาจจะมองว่าวันปีใหม่ มันเฉยๆสำหรับผม มันก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่า ในบางวาระ หรือบางเวลา เราก็อยากได้บรรยากาศที่แบบ มันพิเศษกับเราบ้างอะ เราก็เลยหา วิถีหรือวิธี ที่จะไป หาธรรมชาติ ได้พบเจอผู้คนอะไรพวกเนี้ย มันก็ดีนะ และมันก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งด้วย
ตอนนี้เราถึงแยก หมู่บ้านน้ำซับนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้า แล้วตรงไปก็จะเป็นแม่ขเมยนะครับเราจะมาที่หมู่บ้านน้ำซับนะครับ เดี๋ยวนี้เลยนี่ป้ายหมู่บ้านน้ำซับนะครับ
ผมลืมบอกไป ว่าทริปนี้ที่ผมมา ก็คือหมู่บ้านน้ำซับ ที่มันอยู่หลังเขื่อนแก่งกระจาน ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกว่ายังไงนะคนที่เคยไป แต่ผมว่าที่เนี่ย มันเป็นวิวที่ดีมากเลยนะ
เราเข้าตรงนี้นะครับ ซอยเล็กๆ ไม่ได้จองอะไรเลยนะครับ ไม่มีเต็นท์ไม่ได้จองอะไรวะครับกะว่ามา walk in ฮะ ก็เดี๋ยวดูกันว่า เราจะโชคดีหรือโชคร้าย ถ้าโชคร้ายก็ ต้องไปนอนที่อื่นนะฮะอาจจะต้องไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะ แต่ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน ถ้ามันมี ก็ถือว่าโชคดีของเรา ครับไม่ต้นทุเรียน สวยครับนี่สวยมากเลย ทางเข้าไปก็ ลึกนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ไกลมากครับ
คืนแรกของวันสิ้นปีที่ผมจะมานอนในคืนนี้ แล้วก็เค้าดาวไว้ด้วย
ใกล้จะถึงแล้ว
ก็ชื่อว่าสบายใจโฮมสเตย์ มันเป็นลานกางเต็นท์นะแล้วก็มีที่พักด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ที่คนชอบมาตกปลามาก
แฉกนะ แฉกมากว่าจะ
ๆก็มีลุงบัวที่คอยดูแลที่เนี่ยนะ
แนวชิวๆนะครับ
เมื่อก่อนผมมากางเต็นท์บ่อยมากผมรู้จักกับเขาดี
นะครับ นี่ ลุงบัวลุงบัว
วันนี้ก็เลยมา รู้สึกว่า3 ปีแล้วที่ไม่ได้มาเลย
ก็คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็ถึงที่สบายใจโฮมสเตย์แล้วฮะ โอ้ วิวสวยมากครับ คือไม่ได้มานานนะ คือวิวสวยมากเลยอะ สบายใจโฮมสเตย์แก่งกระจานแล้วนะ ดูวิวรอบๆครับ ตอนนี้มีที่พักด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเต็นท์เช่ากันนะครับ เดี๋ยวเดินไปหาลุงบัวกัน นี่เต็นท์เช่าของเรา ที่เราจะนอนคืนนี้แต่ว่าเราเลือกที่ไว้แล้วแหละเดี๋ยวเดินไปหาลุงบัวกัน จะไปเอาเครื่องนอนเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าน่าจะหนาว
ก็นี่ก็ช่วงปลายปี ก็จะมีอากาศหนาว ถึงหนาวมาก และเวลาที่ลมหนาวหอบมา ใครๆ ก็อยากจะขึ้นเหนือกันทั้งนั้นอ่ะ ทุกคนก็เลือกที่จะไปโอบกอดทะเลหมอก
ตรงนี้เลยครับ
หรือภูเขาอะไรพวกเนี้ย แต่สำหรับผม ผมว่าที่เนี่ย มันโอเคนะ ช่วงปีใหม่ อยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องไปไกล วิวมันก็ฮิวใจได้เหมือนกันนะ
Professional หันไปทางโน้นได้ป่ะครับหันออกไปทางโน้นได้ไหม นั่นแหละ
ค่าบริการกางเต็นท์ที่เนี่ย ก็หัวละ100 บาท หรือถ้ามาเช่าเต็นท์ก็หลังละ350 แถมมีที่พักด้วยนะ
นี่ อากาศ
คืนละ1,000ผมว่าโอเคเลย วิวสวยขนาดเนี้ย ไม่ต้องไปไหนแล้วทริปเนี้ย มันก็เป็นการกางเต็นท์ของผมครั้งแรก
ผมน่ะ
ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัว
ปีกวิเวกสุด
และหัวใจ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่มาดีคาเฟ่นะครับที่บ้านน้ำซับนะครับใกล้ๆโรงเรียนบ้านน้ำซับ
ที่บ้านน้ำซับเนี่ยมีคาเฟ่ด้วยนะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์เลย
อ๋อถึงแล้ว
เราก็จะพามาที่นี่นะครับ มาชมดื่มด่ำกับบรรยากาศดื่มน้ำสักแก้ว แล้วค่อยเดินทางต่อ
จอดนี่
มาดิคาเฟ่ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ในธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางต้นไม้ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นเขื่อนแก่งกระจาน วิวค่อนข้างดีนะ
คาเฟ่สไตล์ธรรมชาตินะ
ร่มรื่นมากเลย
ก็ธรรมชาติดีร่มรื่นดีนะฮะ ก็นั่นแหละสำหรับคนที่มากางเต็นท์ข้างหลังเขื่อนอ่ะ หรือหมู่บ้านน้ำซับอ่ะ ก็แวะมาที่คาเฟ่นี้ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นคาเฟ่ที่ใกล้ที่สุดแต่ตรงนี้มันใกล้สุดเลยไง แล้วบรรยากาศก็ดีด้วยมันเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วอ่ะ
ที่เนี่ยเขามีลานกางเต็นท์ด้วยนะ ก็หัวละ100ถ้าเช่าเต็นท์ก็350บริการดีบอกเลย บรรยากาศดีมากๆ ก็ได้ข่าวมาหน่อยๆ ว่ามีตลาดมาร์เก็ตเปิดใหม่ที่แก่งกระจาน ชื่อว่าเจอร์นี่เพลาเพลิน เป็นตลาดแคมปิ้ง แล้วเราจะทนไหวได้ไงล่ะ ก็ต้องไปดูสิ <laughs> แต่ถ้าจะไปก็กะเวลาหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
นะครับ เราจะไปตลาดมาร์เก็ตนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เจอร์นี่พาเพลินอะไรสักอย่างเพลาเพลิน ที่แก่งกระจานนะฮะรู้สึกว่าเปิดใหม่มั้งอันนี้มันเป็นบรรยากาศข้างบนคาเฟ่นะครับ ก็สวยอยู่นะ ตกแต่งสวยมาก แคมปิ้งมาร์เก็ตแก่งกระจาน ตลาดแคมปิ้ง หรือตลาดกางเต็นท์ที่แก่งกระจาน ชื่อว่าเพลาเพลินเดอะเจอร์นี่แก่งกระจาน ที่เนี่ยเป็นตลาดเพื่อสิ่งแวดล้อม หรือตลาดแห่งโอกาส เป็นตลาดที่ได้ความสนุกและความเรียนรู้ และสร้างสรรค์ เป็นตลาดที่สร้างพื้นที่แห่งโอกาสให้แก่ชุมชนในพื้นที่ เยาวชนได้มีส่วนร่วมในการสร้างพื้นที่แห่งโอกาสของตัวเอง พร้อมตอบแทนคืนสู่ธรรมชาติ จะบอกว่าบรรยากาศดีนะ อากาศตอนเย็น นั่งชิลๆก็คงจะดี แต่เวลาผมไม่น่าจะพอครับ เพราะว่าผมกางเต็นท์ไว้ คิดว่าน่าจะกลับไม่ทันด้วย
ความผูกพันและความเข้าใจ มีหนึ่งคนที่รักที่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
วันที่หนึ่งของหน้าปฏิทิน กำลังจะมาถึง มันก็เป็นอะไรที่ได้เติบโตอีกก้าวหนึ่งเลยนะ ต่อให้ชีวิต ที่ผ่านมา จะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ปะปนกันไป วันขึ้นปีใหม่นี้ เราก็หวังว่า จะเอาสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่ไม่ดี ออกจากชีวิต ในปีเก่าๆและเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สวัสดียามเช้าที่ แก่งกระจานนะครับ หมู่บ้านน้ำซับ อันนี้ชื่อสบายใจโฮมสเตย์นะครับ เป็นลานกางเต็นท์แล้วตกปลาได้ด้วย อันนี้วันบรรยากาศตอนเช้า สวยงามครับ ตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่าจะทำเป็นลานกางเต็นท์ใหม่ ข้างบนนี้ คือสวยอยู่นะ แล้วเขาก็มีที่พักด้วย ผมไม่ได้มา3 ปีแล้วแต่ตอนนี้ มีที่พักด้วยครับ คืนละ1,000อันนี้เป็นลานกางเต็นท์ สวยมาก เต็นท์เต็มไปหมดเลยครับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นแก่งทามนะครับ แล้วก็ไร่อิงแก่งนะ ก็อยากจะบอกว่า คนที่กลัว การไปคนเดียว หรือแบบว่าการไปคนเดียวมันทำให้ความรู้สึก ถดถอยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ อยู่ที่ความ คิดและมุมมอง ผมว่ามัน ก็มีความสุขดีนะ มันเหมือนได้อยู่กับตัวเองด้วย ไม่ว่าเราจะทำอะไร ก็ตามใจปรารถนาเลย
ไม่ปะไม่รู้ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้เรานะครับ เดี๋ยวย่างเสร็จนะครับ เราก็จะกลับไปทำงานนะครับ วิถีคนบ้านๆครับ แคมปิ้งอะไรไม่ต้องเอาอะไรมากครับ เอาแค่ feel บรรยากาศก็พอย่างเนื้อ ชิวๆตอนเช้านะครับ กลับไปทำงาน
ถ้าปีใหม่ครั้งหน้า ถ้าเรามีโอกาสคงได้ไปด้วยกันนะ
Nobody knows where all the years go. Where all the years go. Unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Where all the years go. Unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows.
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ